สวัสดีค่ะ พบกันคู่แบบนี้มักจะมีอะไรดีๆมาให้กับสาวๆเสมอค่ะ เรามีหนึ่งอย่างที่สาวๆต่างก็ต้องการ เพราะว่าจะทำให้เราใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ส่วนจะเป็นอะไรนั้นอยากรู้หรือยัง ถ้าอยากรู้ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ จะดีไปกว่าไหมถ้ามีชุดชั้นในที่ทำให้คุณสวมใส่แล้วรู้สึกสบายแถมยังสวยด้วยทำให้หน้าอกของคุณชิดดูนดูและใกล้ชิดกันแบบนี้ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ได้เห็นกันไปแล้วค่ะว่าใส่แล้วสวยชิดกันขนาดไหนสำหรับใครที่อยากจะได้เตรียมตัว F กันให้ไวเจอกันได้ในโกดังออนไลน์ สินค้านำเข้าจากจีนญี่ปุ่น พร้อมแล้วไป F กันเลยค่ะ